โอเค โอเค ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เรามาพบอยู่ในรายการ TAEGAMER TV นะครับ วันนี้เราได้อยู่ในเกม Call of Mini Dinosaur Hunter นะครับ โอเค ลองเล่นกัน เราจะมาเปิดตัวเกมอยู่นะครับ ถ้าเกิด ผมจะทำเป็น อี พี ต่อหรือไม่ทำก็ต้องดูเกี่ยวกับความสนุกด้วยนะครับ ผมเล่นไปแล้วสองวันนะครับ ลองมาดูกันครับ นี่เนาะ นี่นี่นี่ ผมเพิ่งเล่นนะครับ อย่าอย่าซีเรียสนะว่าผมกากอะไรแบบนี้ผมเพิ่งเล่นเนาะ นี่นี่นี่ นี่มันซื้อไม่ได้ครับ ผมมีแค่นี้ แล้วก็ โอ้ ขัดขวาง แป๊บนึงครับ ขอโทษครับ ตัวขอโทษด้วยนะ นี่ แล้วก็นี่ปืนนี้นะ แล้วก็ปืนนี้ แล้วก็นี่ ผมเก็บซื้อ ไอ้นี่อยู่เดี๋ยวเราไหนวะ นี่ครับ นี่นี่ซื้อซื้อชุดครับ ตังค์ไม่พอครับ เดี๋ยวแจ้งครับ อ่า เราจะไปเล่นกับเพื่อนนะครับ เออ เออสตาร์ทเลยครับ ไม่ต้องรออะไรเลยครับ เราตังค์น้อยเพราะว่าเราซื้อของดีๆเพื่อมาเล่นเพื่อให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตอนนี้คนดู เมื่อกี้มีคนด่าแล้วว่า fuck you นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นชื่อเขาไม่รู้นะ เราไม่รู้ ชื่อว่า อุบาทนะครับ fuck you ครับ เปลี่ยนปืนก่อน ไดโนเสาร์อยู่ไหนวะ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ เดี๋ยวไดโนเสาร์ไม่อยู่ครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ้ย ไดโนเสาร์มาแล้ว ไดโนเสาร์ โอ้ ครับ เฮ้ย แหลกครับ แหลกครับ ขอโทษครับ ผมเพิ่งเล่นนะครับ อย่าด่าผมกาก ผมเพิ่งเล่นนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเราเล่นเปิดเพลงด้วย คราวนี้ผมขี้เกียจเปิด เดี๋ยวเราต้องดูตัวใหญ่ โอ้โห ปืนน้อยมากครับปืนนี้ โอ้ เกิดอาการแหลกครับ อืมก็ตังค์ห้าบาทครับ ยิงไอ้นี่อย่างเดียวครับเปลี่ยนปืน ยิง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 รัวรัวตอนนี้ ไม่ได้ยังไงแค่นี้หรอครับเพื่อจะได้เลิกเลิกเกมนี้ครับ เราไม่วิ่งครับเราไม่วิ่งเรายิงกันหมดครับ ยิงจนลูกกระสุนหมดเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเลือดเหลือเยอะ ไม่มีใครฆ่าเราเลยเฮ้ยมันจะตายแล้ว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  มันจะตายแล้ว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 อ๋ออ๋อ อ๋อผมรู้ผมรู้ครับ โอ้โห โดนกัดตายเลยครับพี่น้อง เสียดายมากครับ มันให้เอาไอ้นั่นไปตีอ่ะโอ้โหตีไม่ได้ดิ มันกัดผมตายหาครับ โอ้โห โอเคออกก็ได้ เป็นไรหรอก ไม่เสียหายหรอก ผมว่าผมจะทำรายการใหม่ครับรายการชื่อว่า เล่นเกมเล่นกับเพื่อนนะครับเล่นเกมกับเพื่อนเพื่อในการว่าเล่นเกมสองคนแล้วไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ที่โรงเรียน เราเล่นเกมนี้ก่อน เอา ค้างครับค้างโทษด้วยครับ เอา เอามันที่อะไรค้างวะ อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราไม่เล่นกับเพื่อนละ เราเล่นด่านดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวมัน มันดูเซิร์ฟได้ไหมวะเกมนี้เดี๋ยวดูก่อน อ้าวดูเซิร์ฟได้ด้วยวะเอ้ยหรือดูรางวัลวะเนี่ย อ๋อดูเพื่อนนะครับดูเพื่อน เล่นกับเพื่อนอีกเล่นกับเพื่อนตานี้เป็นตาสุดท้ายนะครับที่เราจะเล่น เพราะว่าผมจะไปหาเกมที่เล่นกับเพื่อนนะครับสองคน โอเคครับเริ่มเกม โหลดอิน อยู่อยู่เพื่อนครับ อยู่เพื่อน มาครับแม่สองมาครับ มาเยอะเยอะ เฮ้ยมาจากน้องวางขวางกู ใครเล่นพีบีจะรู้นะครับตัวนี้มันตัวอะไรครับตัวที่ผมยิงครับตัวสฟ้า มันจะพ่นพิษครับ ใครเล่นพีบีจะรู้ครับส่วนมาก นี่ตัวนี้ก็คือทีเล็กตัวแดงๆที่มันชอบไล่ฟันคนอื่นครับ คนเล่นพีบีส่วนจะรู้มากครับ เออหนี หนีครับหนีครับ ให้เพื่อนเคลียร์ให้เพื่อนเคลียร์ คุย เอื้อ เต็มเต็มครับโอ้โหแพ้ครับ เสียดายมากครับโอ้โหแพ้ครับอืมเสียดายชิบหายเลย เนาะ ทำไมต้องมาตายด้วยชีวิต เดี๋ยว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 จะให้เราพาไปดู ทุกซุ้มนะว่าเป็นอะไรมั่งอันนี้คือ พวกชุดอะไรเกี่ยวกับอะไรวะไม่รู้ว่างงแบบ เอากัน ช่วยกับ black market black market market นะครับ อันนี้ เกี่ยวกับอะไรแน่วะเสื้อมั้ง น่าจะเกี่ยวกับเสื้อมั้งอันเนี้ย อ๋อตัวตัวครับตัว unlock สิบเพชรนี่วะ เดี๋ยวนะ รถไอติมมาครับเราจะไม่ซื้อ อีกอีกไม่กี่เวลเราก็จะ ชนะแล้วนี่หว่า อันนี้คืออะไร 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 อ๋อเราเราเราต้องดูให้ครบ เราต้องดูให้ครบ เดี๋ยวสามนี้เรามาดูในคลิปหน้านะครับ เนาะโอเค